안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงจอยจาก Red Velvet กับข่าวในตอนนี้ที่คนพูดถึงกันอย่างมากมาย และชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจข่าวนี้กันมากๆด้วย เมื่อมีการรายงานออกมาว่าจอยนั้นจะไม่ต่อสัญญากับทาง เอส เอ็ม Entertainment แล้วก็กำลังที่จะต่อสัญญาหรือว่าเซ็นสัญญากับค่ายที่ทำในเรื่องของการแสดงหรือว่างานแสดงนะครับ ในตอนนี้ทาง เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยได้ออกมาชี้แจงนะครับถึงรายงานข่าวที่เกิดขึ้นมาว่า JOY Red Velvet นั้นจะไม่ต่อสัญญากับทางค่าย และจะออกจาก เอส เอ็ม Entertainment โดยได้รายงานออกมาว่า JOY นั้นกับทาง เอส เอ็ม ในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการหารือ ชาวเน็ตเนี่ยเขาโยงกันไปนะครับจากก่อนหน้าที่จะมีการ comeback Cosmic ของ Red Velvet จอยเนี่ยได้ออกมาพูดถึง เอส เอ็ม แล้วก็การทำงาน ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยพึงพอใจจากทางค่ายเท่าไหร่นัก เขาก็เลยโยงกันว่าจอยเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายแล้ว เนื่องจากว่าการดูแลที่ไม่ดี แต่ทาง เอส เอ็ม Entertainment ในตอนนี้เนี่ยบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากับจอยนะครับ มีการปรึกษาหารือกันอยู่ยังไม่มีข้อสรุปและจอยนั้นยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ต่อสัญญากับทางค่าย กลายเป็นข่าวที่ทำให้ลัฟวี่แล้วก็แฟนๆของ Red Velvet นั้นนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจเหมือนกัน แต่บางส่วนเนี่ยก็มองว่าไม่เป็นไรเลยถ้าหากจอยจะไม่ต่อสัญญากับทางค่าย ให้จอยเนี่ยเลือกเดินทางที่ต้องการได้เลย แต่ลัฟวี่ทุกคนนั้นก็พร้อม support จอยเต็มที่ บางส่วนก็มองว่าถ้าหากไม่ต่อสัญญาจริงเนี่ยน่าจะเป็นการออกจากค่ายแต่ไม่ออกจากวง ยังคงทำงานกับวงได้เสมอ แต่เพียงแค่ว่าอยู่คนละสังกัดกัน คนละเอเจนซี่กัน แต่บางส่วนก็มีที่อยากให้จอยนั้นอยู่กับทาง เอส เอ็ม ต่อนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันจะง่าย ถ้ามีการ comeback หรือว่ามีงานของวงเนี่ยก็จะกลับเข้าร่วมได้ทันที แต่ถ้าหากออกไปอยู่ต่างค่ายแล้วเนี่ยตารางเวลาตารางงานอาจจะทำให้จอยนั้นกลับเข้ามาร่วมงานกับวงเนี่ยยากมากขึ้น เพราะว่าเวลาหรือว่าตารางงานไม่ตรงกัน ก็มีมากมายหลากหลายความคิดเห็นนะครับ และทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาได้เลย แต่ที่แน่ๆในตอนนี้ทาง เอส เอ็ม ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าจอยนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไม่เซ็นสัญญาหรือว่าออกจากค่ายยังอยู่ในช่วงของการหารือ และในตอนนี้จอยยังคงเป็นศิลปินในสังกัดของ เอส เอ็ม Entertainment อยู่ คลิปนี้เราแวะอัปเดตเรื่องของจอยนะครับจาก Red Velvet เพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมเม้นต์มาคุยกันนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับ อันยอง